ต่อมาจะเป็น พิมพ์ใหญ่ของวัดระฆังนะครับยุคปลาย นะครับรุ่นนี้จะมีมวลสารเยอะมากนะครับจุดสังเกตเริ่มแรกเลยนะครับที่จะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ของวัดระฆังยุคปลายเนี่ยเป็นพิมพ์นิยมกันนะพิมพ์ที่เขาเล่นกันนะ คือ เส้นซุ้ม จะขึ้นมาแล้วก็จะคดบริเวณตรงนี้มาจุดตรงนี้เป็นเส้นตรงนะครับสังเกตให้ดีเป็นเส้นตรง แล้วก็โค้งนะครับโค้งมาธรรมชาตินะครับ การตัดขอบก็ ตัดดีพอสมควรครับฝั่งนี้ก็ตัดชนซุ้มอยู่นะครับแล้วก็เส้นสเกลแบ่งพิมพ์ก็ยังมองเห็นอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็ตัดห่างจากซุ้มไปนิดนึงเห็นไหมเหมือนกันนะครับเหมือนกันแล้วก็มีเส้นสเกลแบ่งพิมพ์เช่นกันเห็นชัดเจนนะครับ องค์นี้เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับหน้าพระพักตร์จะคล้ายลูกมะตูมนะครับลูกมะตูมคือรุ่นนี้เนี่ยหน้าเขาจะเป็นแบบนั้นนะ แล้วก็จุดสังเกตต่อมาคือไหล่ซ้ายองค์พระเนี่ยจะสูงกว่าไหล่ขวาเห็นไหมครับเนี่ย ไหล่ซ้ายเนี่ยจะสูงกว่าไหล่ขวานะครับ แขนซ้ายองค์พระจะหักศอกนะครับบริเวณตรงนี้ จะมีการเขยื้อนของแขนนิดนึงเขาเรียกว่าบล็อกแขนเขยื้อนนะครับรุ่นนี้ และ ปลายหัวเข่าฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาองค์พระเนี่ยจะ ตัดขึ้นไปนะครับตัดขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรง มือซ้ายองค์พระนะครับจะมี เส้นจีวรพาดมานะครับเห็นรางๆใช่ไหมล่ะครับ พระรุ่นนี้ จะตัดเฉียงข้างเดียวนะครับฐานหมอนเนี่ยตัดเฉียงฝั่งนี้ฝั่งเดียวอีกฝั่งนี้จะไม่เฉียงนะครับจะออกไปคือ ตรงๆนะครับ เห็นไหมตรงๆเห็นไหมครับเนี่ย ตรงๆนะครับจะไม่ตัดเฉียงแบบฝั่งนี้ฝั่งนี้ตัดเฉียงเห็นไหมเนี่ยตัดเฉียงมาหามุมนะครับจุดสังเกตของสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ยุคปลายนะครับต่อมาก็คือวงแขนเนี่ยจะลึกมากเนี่ยตรงนี้นะครับจะลึกมากเลยลึกนะครับลึกมากเลย ลึกนะครับ มีหูอยู่ข้างหนึ่งนะครับหูองค์พระท่านอยู่มีอยู่ข้างหนึ่ง นะครับส่วน ส่วนผสมนะครับส่วนผสมก็จะมีพวกดินซุ้มกอดินนางพญามีหินกรวดขาว มีหยกจีนนะครับและก็มีแร่เงินยวงแร่เหล็กไหลนะครับ เงินยวงเหล็กไหลอันเดียวกันครับนี่เดี๋ยวขยายดูเงินยวงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย แร่เงินยวงหรือเหล็กไหลนะครับเห็นไหม องค์พระสมเด็จรุ่นนี้มีคอด้วยนะครับเนี่ยมองเห็นคอรางๆมีเส้นคอรางๆองค์นี้เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับเนาะ นะครับ ต่อเส้นซุ้มของสมเด็จวัดระฆังจะใหญ่นะครับจะใหญ่ใหญ่เหมือนหวายผ่าซีกใหญ่บึกเลยแหละครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นยุคต้นยุคกลางอะไรก็แล้วแต่ก็ใหญ่นะครับเส้นซุ้มก็จะ บุคลิกของเขาเนี่ยเขาทำมาแบบนั้นนะ นี่ตรงนี้เป็นสีเขียวก็คือพวกหยกจีนหยกอะไรพวกนี้แหละครับที่นี่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ และดินซุ้มกงซุ้มกอเขาก็เห็นอยู่เนี่ยรางๆสีแดงๆนะครับ แล้วก็ดินรุ่งอรุณ ก็สีเหลืองๆดินเจ็ดท่าก็สีเขียวนะครับเห็นไหมครับเนาะ อันนี้คือยุคปลายนะครับเนาะก็จบไปอีกหนึ่งองค์นะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็เป็นสมเด็จ พิมพ์เกศบัวตูมของวัดระฆังนะครับแต่ พูดหลักความเป็นจริงนะครับ สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูมจะเล็กกว่าเพื่อนนะครับจะเล็กนะครับจะไม่ใหญ่นะครับ เห็นไหม เล็กกว่านะครับเล็กกว่าเยอะเลยแหละนะครับ เนี่ยไม่งั้นก็จะเรียกว่า พิมพ์เกศบัวตูมนะครับเห็นไหม เล็กกว่าเรียกว่าเยอะอยู่นะครับเนาะ องค์นี้เป็น สมเด็จวัดเกศบัวตูมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับองค์นี้ก็